อย่าเอนไหล่นะครับ พยายามนึกนะครับ ส่งขึ้นตรงๆอยู่ลักษณะยืนตรงที่สุด ตรง ดีขึ้นครับนั่นแหละสมาธิอย่างนี้ครับถูกนะครับ ครับขึ้นตรงๆเหมือนตัวเองยืนอยู่ตรงๆนี่แหละนะครับ แล้วดันตัวนี้ไปข้างหน้านะครับ ยกให้เร็วครับยกให้เร็ว เหมือนเดิมเหมือนกันนะครับเหมือนที่แฟกนะครับอย่างงัดหน้าก่อนแขนถึงหูก่อนหน้าถึงงัดได้ นะครับ อย่าให้หน้าไปก่อนนะครับ พับเยอะๆพับหน้าเยอะๆอ่า พับเยอะๆส่งแรงๆไป อย่าให้หน้าไปก่อนนะแขนถึงหูก่อนนะไป ถูกแล้วนะครับแต่ให้แรงกว่านี้นะครับยกสะโพกเร็วกว่านี้